ไป ไปวิ่งกันไหม
ไม่ไปหนูง่วง
เราจะไปวิ่งกันตอนเช้าโอเคปะ
ตัวหนูเดินยังเหนื่อยเลยจะชวนไปวิ่ง
อยากไปรับวิตามินดีแล้วอยากแบบอยากไปรับอากาศเช้าๆอ่ะ
คนที่จะไปกับพี่ได้อะตัวบอสชวนกินก็ไปช่วยกันลดด้วย
Morning ตื่นกันยังคะทุกคน ตอนนี้นะคะเวลาเท่าไหร่
ตีห้ายี่สิบเจ็ด
ตีห้ายี่สิบเจ็ดวันนี้รู้สึก fresh มากเลย อยากไปแบบว่าวิ่งรับลมแบบรับวิตามินดี เพราะว่าวิตามินดีนะคะ ดีต่อคนอายุ สามสิบ up มากๆ มันต้องมีมั่งนะ เราต้องออกแดดกันบ้าง จะไปคนเดียวมันก็เหงาใช่ไหม ก็เลยนี่ ไอ้ตื่น ไอ้ ตอนนี้นะ คนที่ฉันเล็งว่าใกล้บ้านฉันนะ ก็จะมีเจ้านาย ยายแบงค์ยายกิวี่ไอ้เฟรมเออเดี๋ยวให้มันมาถ่ายเดี๋ยวเรียกมาเลยเรียกมาคนแรกเลยเราจะหลอกล่อสามคนนี้ยังไง
พี่ฟังนะถ้าพี่โทรไปบอกว่าไปวิ่งกันไม่มีใครมาค่ะ
หลอกยังไง
พี่ต้องพี่ต้องโทรหาเขา
ทุกคนขอโทษนะที่แกล้งเพื่อนแต่ว่ามันแบบ
มันอยากให้เพื่อนไปด้วยกันอยากมีเพื่อนตรงนี้
จ้า
แบงค์
พี่พิมเป็นไรอ่ะ
แบงค์พี่เป็นปวดท้องมากเลยอะแล้วแบบมีไข้แล้วเหมือนจะไอทั้งคืนเลยอะ
เฮ้ยพี่พิมไหวปะ
คือตอนนี้ปวดท้องมากความรู้สึกมันเหมือนไส้ติ่งหรือแบบอะไรไม่รู้ปวดมากเลยอะไปโรงพยาบาลไม่ไหวอะ
อุ้ย เฮ้ยพี่พิมเดี๋ยวแบงค์ไปไปเป็นเพื่อนไหมแบงค์ไปส่งได้นะเดี๋ยวแบงค์รีบไปหาเลย
คือขับรถไม่ไหวจริงๆว่ะแบงค์แล้วแบบไม่รู้จะนึกถึงใครอะ
อุ้ยพี่พิมไม่ต้องร้องเดี๋ยวหนูรีบไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอ๊ย คือมันเจ็บอะ
ได้เดี๋ยวรีบไปเลยปวดท้องปะ
ใช่ใช่ใช่
ไปพี่พิมไปโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวพาไป
ขอบคุณแกนะ
โอเค รีบไปเดี๋ยวรีบไปพี่พิมสองวีเท่านั้น
โอเคบ๊ายบาย
ไปเลย
แก เอางี้นะยายแบงค์มันต้องเกลียดฉันแน่เลย
ก็
เฟมคือฉันปวดท้องมากตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อกี้โทรหายายแบงค์แบงค์มันบอกมันจะพาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวมันจะมาหาที่บ้านแต่ว่าฉันไม่มีรถไปอ่ะฉันปวดท้องอ่ะ
ได้ได้ เดี๋ยวขอตื่นก่อนขอสมาธิก่อน
เฟรมฟังนะแกขอตื่นอ่ะฉันตายแล้วมั้ง แกขอโทษนะโทรมาตอนดึกเลยอ่ะฉันไม่มีแฟนนะฉันก็ไม่รู้จะโทรหาใครอ่ะอืมแต่ร้องไห้
โอเค
โอเค รีบมานะ
โอเคแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่มีแฟนเกี่ยวอะไรคะพูดเพื่อเอ้า
เอางี้เรามาพูดความจริงกันบ้างค่ะกีวี่ไอ้กีวี่พูดความจริงได้เอาจริงๆฉันว่านะ
อ๋อเหรอ
ครับผม
กีวี morning ตื่นยัง
เออเนี่ยครับตื่นแล้วครับ
กีวีวันนี้ไปวิ่งกันไหม ตอนเช้าไง กีวีตื่นยังตีห้าครึ่งแล้วจะไม่ตื่นได้ยังไงล่ะกีวีไปวิ่งกันไหมวิ่งตอนเช้าวิ่งแบบอากาศสดชื่นบริสุทธิ์รับวิตามินดี
ได้ได้เลยครับ
จริงเหรอแกมาเลยเหรอ แกมาเลยนะแกใส่ชุดวิ่งมาเลยนะใส่รองเท้าอะไรมาเลยนะ
ได้ครับ
โอเคกีวีสู้ๆแค่นี้นะ
มันก็ไปง่ายๆกับพี่ งง
มันกลัวไม่ผ่านฝึกงานปะวะเอางี้ตัวบอสละตัวบอส
มีสองอย่างว่ะพี่ตัวบอสโกรธ
แต่ฟังนะฉันดูตารางมาแล้วว่าตัวบอสอะเขาว่างวันนี้แล้วเมื่อวานเขาก็ตื่นตีห้าไปเป็นเด็กวัด
วันนี้จะให้เขาตื่นตีห้าอีกนะครับ
ถ้าเป็นตัวบอสเนี่ยเราจะหลอกในเรื่องของโจรขึ้นบ้านอะไรอย่างงี้ไม่ได้เลยเพราะว่าเคยลองใจตัวบอสแล้วเคยถามตัวบอสว่าพี่คะน้องตกอยู่ในอันตรายพี่มาช่วยหนูหน่อยนะคะพี่ป๊อปบอกว่า
เอาถ้าอันตรายพี่ไม่ไปนะ
เอางี้เราจะชวนตัวบอสแบบจริงใจเลยไปวิ่งหรือปวดท้องเหมือนยายแบงค์
ไม่มีทางพี่ปอมไม่เชื่อพี่หรอก
พี่ป๊อปรู้ว่าเราจะโกหกเนาะเอางี้ไม่โทรเพราะถ้าโทรมีโอกาสเกลเยอะมากตัวบอสอะพี่ป๊อปเป็นคนจับพิรุธคนเก่งมากโกหกไปก็เท่านั้นแหละเอาดีๆไปปลุกที่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวรอทุกคนมาแล้วไปปลุกที่บ้าน เออ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปปลุกพี่ป๊อปกันถึงหน้าบ้านถึงที่บ้านถ้าแบบจะไม่ออกมาก็ให้มันรู้ไปดีเพราะว่าคนที่จะไปปลุกนะก็จะมีปริมแบงค์กีวีเฟมไอซ์
ฮะ
อุ้ย ไอแบงค์มาแล้ว ไอแบงค์มาแล้วเสียงรถไอแบงค์มา
ไม่เข้าใจว่าถือว่าทุกคนโดนหลอกอ่ะแล้วหนูจะต้องลงไปทำไมอ่ะ
ได้ยินเสียงมอไซค์แบงค์แล้ว แบงค์มันจะโกรธปะวะ แบงค์
พี่ฟิล์ม ไปโรงพยาบาลเลยไหม ทำไมชุดเป็นอย่างนั้นนะ พี่อ้าวไหนบอกว่าปวดท้องไงก็รีบมาเลยอ่ะ พี่ฟิล์มเขาบอกว่าเขาปวดท้องจะไปโรงพยาบาลอ่ะทำไมอยู่ในชุดเหมือนจะไปวิ่งเลยอะ
แกรีบแกรีบมาเลยเหรอ
รีบมาชุดนอนเลย
แก แล้วจะไปวิ่งกัน
ฮะฮะ ลาละค่ะ
นี่แกโกรธฉันอยู่ปะ
ไม่โกรธ
เอางี้เราไปวิ่งกัน
เอางี้ไปสองคนเหรอ
ฉันไม่ได้โทรหลอกแกคนเดียวฉันหลอกไอ้เฟนกับไอ้กีวีมาด้วย
ถูกถูกถูก
อีเฟนมาแล้ว อีเฟนมาแล้วตื่นก่อน
มาแล้ว
เอางี้ฉันจะบอกว่าฉันหายแล้วนะเพราะถ้าเกิดโกหกมันมันโกรธแน่มันมาจากหนองจอกนะเว้ย
เป็นได้ค่ะ วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
อืม
ไปดิ
ไปไหน
เอ้าพี่พิมบอกปวดท้องอ่ะ
ใครปวด
พี่พิมไง
ไม่แกฟังผิดปะเนี่ยฉันชวนไปออกกำลังกาย
มาเลย
เออกูก็ได้ยินนะ
บ้าฉันชวนไปออกกำลังกาย
บอกว่าไปไปวิ่งกับ
มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกมีอะไรอีกไหมที่ลืมหลอก
ถ้าจะมีใครสักคนที่ปวดท้องกูแล้วล่ะ กีบี้มึงมาทำไมอ่ะพี่พิมพ์ชวนมึงมาเหรอ เขาบอกมึงว่าอะไร
บอกว่า morning กีวีไปออกกำลังกายกัน
เขาบอกมึงด้วยเหตุผลนั้นเหรอ
ใช่ผมเตรียมวิ่งมาด้วย
โอ้มึงพร้อมเลยดิเหมือนมึงรู้ว่าต้องมา
เดินมาเหรอพี่พี่
ใช่
เชี่ยมึงเดินมาเลยเหรอ
ไม่มีแก๊ส
เชี่ยของจริงว่ะนี่
เอาจริงกูไม่ได้กลัวเลยกูกลัวผี
อะไรนะ
มืดชิบหายดูยังไม่เช้าเลยเนี่ย
หกโมงสิบหกนาทีหน้าบ้านเจ้านาย
ตอนนี้เราเหมือนจะกำลังจะมามีเรื่องไม่ได้กำลังจะแบบชวนไปออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ย
ทำไมเมมชื่อเป็นหน้าโกรธอ่ะ
ฮัลโหลค่ะพี่
หรอ
พี่ออกมาหน้าบ้านหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
แบงค์มันมีเรื่องจะจะบอกค่ะ
แล้วใคร
พี่ไส้ติ่งหนูจะแตกค่ะ พี่ไปส่งหนูโรงพยาบาลหน่อย
ทำไมมึงไม่ไปโรงพยาบาลมึงมาหน้าบ้านกูไหม
ประกันสังคมหนูไม่ผ่านพี่มันต้องใช้เงินสดค่ะ
พี่ลงมาก่อน พี่ลงมาก่อน
พี่ลงมาก่อนตอนนี้งูสวัสด์จะแต่เต็มตัวหนูแล้วแต่เอาเนี้ยถ้าเขามาเห็นเราตอนเนี้ยเรื่องใหญ่ตอนเนี้ยเรื่องใหญ่
ฮัลโหล
Good morning How are you? โอ้โห อุ้ยพี่ใส่ชุดสุดยอดเลยอ่ะ
พร้อมเลยเหรอ
พี่คือคนที่ energy พร้อมสำหรับการออกกำลังกายในเช้านี้มาก ทุกคนเห็นยางพร้อมปะ พี่นี่คือพี่ใส่ถุงเท้ารองเท้าไปได้เลยนะ
ชุดนอนกูค่ะ
พี่ไอแบงค์มันเป็นเด็กที่โกหกมากเลยอ่ะ มันโกหกพี่ว่าไส้ติ่งมันจะแตก
พี่โดนเหตุผลเดียวกันเลย
พี่ปาใส่ถุงเท้า
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอ้า อุ้ยพี่ปาก็ตื่นแล้ว พี่ปาคะ พี่ปาคะหนูจะชวนพี่ป๊อปไปวิ่งรับลมตอนเช้าวิ่งเหยาะๆเบาๆเดินจ็อกกิ้งค่ะ พี่ปาเห็นด้วยไหมคะ
ได้เลย
เห็นไหมคะพี่
ต้องหนักต้องทำทุกวันหรือเปล่าเนี่ย ให้มันเหนื่อยหน่อยนะ ไม่งั้นมันไม่ถึง intensity
อุ้ย
อุ้ย
เอาล่ะ พี่ถุงเท้ารองเท้าอยู่ไหนคะ
พี่ปาไปทำงานเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยแฟนจูบแก้มหรือยัง
โอ้ยยังไม่ได้แปรงฟัน ยังไม่ได้แปรงฟันหรือเปล่า
พวกเราคะทำร้ายชีวิตคนโสดมากตื่นมาต้องเจออะไรแบบนี้ ไปค่ะเราไปวิ่งกันดีกว่า
ส่องไปด้านหน้านี่คุณเห็นไหมว่ามันคนยังไม่มีใครออกมาเลย
อ้าวพี่นกที่ตื่นเช้า มักจะมีโอกาสหาหนอน
คือนกที่ไม่ได้นอนค่ะแต่ถ้าเป็นหนอนที่ตื่นเช้าก็โดนนกแดก จริง
ทุกคนเชื่อไหมว่าอาการของคนที่โดนลากไปตอนเช้าๆเป็นอย่างนี้แหละ แต่เดี๋ยวพอไปเจอบรรยากาศนะ บอกเลยว่าตะลึงตึง อากาศยามเช้าอ่ะนึกออกไหมมันสดชื่น และเวลาคนเราได้รับวิตามินดีนะ มันสดชื่นจริงๆอ่ะเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
เจหนูมาวันแรกเลยค่ะ
ชุดเขาโอเค เพราะว่าเด่นในสนาม
เออดีล่ะ มีผู้ชายวิ่งไหมคะแถวนี้
เยอะเลย
อุ้ย
ไม่ค่อยมี
จริงหรือเปล่า
จริงๆ
อ้าวอันนี้สุดในซอยนะคะยึดรายการ
พี่ชายหนู
เขามาทั้งครอบครัวเลยเหรอ
มาทั้งครอบครัวเลยค่ะ
โอเคถ้าเป็นครอบครัวตอนนี้ใครเป็นแม่คะ
กีวีคือคนที่ตั้งใจมากๆในการลดน้ำหนัก ซึ่งกีวีบอกว่ากีวีลดไปแล้วถึงห้าโล
ก็จาก ร้อยยี่สิบห้า เป็น ร้อยยี่สิบ
แล้วตอนมาน้ำหนักเท่าไหร่
อ๋อก่อนมาทำงาน หนึ่งหนึ่งแปด
ก่อนมาหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็ขึ้นไปหนึ่งสองห้าแล้วตอนนี้ก็ลงมาหนึ่งสองศูนย์
หนูก่อนเข้าหนูแปดสิบตอนนี้หนูหนึ่งร้อยหนึ่ง
โอ้โหจริงปะเนี่ย
เราตัดงบอาหารกลางวัน
คือเขาจะทำได้หรอ อ่ะดูดูดู
เอาภาพ
คือเอาภาพวิ่งเหยาะๆเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเขาโทรศัพท์นี้ฮัลโหลหนูนิดเดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์พี่วิ่งเร็วๆนะจ๊ะใช่จ้ะเหมือนไมเคิลเฟลป์
แล้วตัดพื้นหลังออกทำให้เหมือนพี่วิ่งครบหนึ่งรอบ
ถูกถูกอ่ะแล้วตอนนี้เขากายภาพ
จริง
อ่ะทำเหมือนวิ่งนะแต่อยู่ที่เดิมสังเกตดูวิ่งสามถอยสองเดี๋ยวถอยละนะนะ คือเขาวิ่งหรือลำเข้าวัดวะนะ
มันรอมันตรงมันจะประปงระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งอาใจมาผู้สาวเฮาสิเขาเรียนหอ
พี่ป๊อปจะวิ่งกับพี่ปิมไหมคะ
ไม่วิ่ง
อ้าว
วิ่งมันต้องมีการเตรียมตัวต้องมีการ prepare ร่างกายไม่ใช่ว่าอยู่ดีปลุกมาแล้ววิ่งได้เลย
ไอพี่แพรนี่กินได้ไหมพี่
พี่แพรก็คล้ายๆลูกแพรอะ
อ๋อ
ลูกแพรไหมไทยด้วยนะ ได้ภาพยัง
เหมือนกลุ่มคนอะไรรู้ปะเหมือนกลุ่มคนที่แบบสุขภาพแย่ที่สุดในสวนเนี้ย
พี่พี่คิดว่าพี่จะไปวิ่งตรงนี้
วิ่งตรงไหนนะคะ ตรงนั้น ตรงนั้นมีที่วิ่งเหรอ
หนูคิดว่าหนูต้องไปดูแลพี่ป๊อปเพราะว่าเดี๋ยวเขาเขา
แล้วแก
ไปก็ได้แต่ขอเดินตามได้ปะ
เราไม่วิ่งกันเยอะนะทุกคนวันนี้มันเป็นวันแรกเดี๋ยวมันปวด แล้วก็ต้องไปทำงานด้วยวันนี้วันนี้ไปเจอพี่สเตฟาน เดี๋ยวไปถามพี่สเตฟานดีกว่าว่าเราลดน้ำหนักยังไงดี เฮ้ยตอนนี้เราเจ็ดร้อยเมตรแล้ว เริ่มจะเหนื่อยแต่เขาเคยบอกว่าจุดที่เราเริ่มเหนื่อยนี่แหละคือจุดที่เราเริ่มจะเผาผลาญแล้วเพราะว่ามันน่าจะกำลัง heart rate เข้าสู่โซนสองทุกคน มีใครตื่นมาแล้วบ้าง อุ้ยแล้วก็มี community แบบ chit chat นะ เราเข้าไปดูไหมมันมีอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็บอกเขา
หนูเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ
ฟัง
สวัสดีค่ะพี่ๆ
สวัสดีจ้า
ที่นี่มีอะไรกันคะทำไมคนเยอะเลย สมาคมเหรอคะ
เรียกว่าชมรมแล้วกัน
ชมรมอะไรเหรอคะ หนูเข้าด้วยได้ไหม
เก่งได้ค่ะได้เข้ามาได้เลย
หนูเป็นยูทูบเบอร์สายออกกำลังกายค่ะ
อ๋อโอเคเลย
หนูกำลังลดความอ้วนค่ะ
โอ้ยกำลังสวยอยู่ไม่
แต่ว่าหนูทำมาหนึ่งเดือนหนูลดลงมาแล้วห้ากิโลค่ะ
เ
เพราะพอดีว่าจะแนะนำอะไรเลยไม่กล้าพูดเลย
คนนี้คนนี้ลดไปเยอะคนนี้ตอนนั้น
อุ๊ย
พี่อยู่กลุ่ม TikTok
โอ้
แล้วก็วิ่งโซนสอง
หนูกำลังฝึกเลยค่ะหนูอะลดห้ากิโลเพราะว่าหนูกินอาหารทำ
เออ
ไอ เอฟ ค่ะ
อ๋อไอไอ
แต่หนูยังไม่เคยออกกำลังกาย นี่วันแรกวันแรกค่ะ
ถ้าวิ่งโซนสองลดแน่ดูดูเหงื่อพี่ดิ
ใช่เขาเขา
อุ๊ย
ก่อนพี่ไม่เคยมีเหงื่ออย่างนี้เลยอ่ะ
นี่น้องจ๋าลงไปสามกิโล
สามพอเหรอคะ
ห้า
ห้าห้า
ห้าเหรอ
ได้เลยค่ะ
ห้าก็ได้นะแต่สามกำลังงามเพราะว่าหน้าสวย
ก็มันกำลังมีน้ำมีนวล
หน้าสวย
เอางี้หนูไม่อยากวิ่งแล้วหนูอยากนั่งคุยกับ <laughs> วิ่งมันเหนื่อย ตรงนี้มันสนุก
ใช่สนุก
แล้วพี่ๆมาทุกวันอะไรคะ
ทุกวัน
จริงเหรอคะ
เขาเรียกว่ากลุ่มกลุ่มสวนจีนเข้ามาทุกวัน
กลุ่มสวนจีนนะงั้นหนูชื่อ Prim หนูขอฝากเนื้อฝากตัวกับกลุ่มสวนจีนนะคะ
ต้อนรับจ้า
ค่ะของคุณป๊อปปองกูลค่ะ
ป๊อปปองกูล
อ๋อ คุณคุณน่ะ
<laughs> พี่ป๊อปมาค่ะ แต่ว่าถึงไหนยังไม่แน่ใจค่ะ
ร้องเพลงพ่อชอบ
อยากเห็นนะอยากเห็นนะอยากเห็นอยากเห็น
แต่ว่าเขายังมาไม่ถึงตรงนี้
แต่แต่แต่เห็นน้องคนนี้สงสัยเคยเห็นในทีวีอ่ะน่ารัก
แล้วทำไมไม่น่าถึงทำไมไม่
คนนี้ คนนี้ใช่ไหมคะ อ๋อตากล้องไม่ใช่แกตากล้องค่ะ
จากกล้องจากกล้อง
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
พี่พี่สวัสดีค่ะ หนูเป็นยูทูบเบอร์สายออกกำลังกายค่ะ
โอเคแจ๋วมากเลย
แต่ว่าหนูเพิ่งออกวันนี้วันแรกค่ะ
โอเคค่ะ ได้ได้ได้
มีมีอะไรแนะนำหนูไหมคะ
นะพรุ่งนี้เช้านะฮะหกโมงมาเจอที่นี่เราวิ่งด้วยกันเอ็กซ์ไซส์ด้วยกัน
อ๋อหกโมงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ นี่หัวหน้าทีมคนนี้
สวัสดีค่ะพี่พี่
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อ่า
หนูจะขอเข้าชมรมสวนจีนได้ไหมคะ
ได้
ได้ครับ
มาสมัครเลย
อ้าว
จะ
ขอขอดูบัตรประชาชนหน่อย
อ๋อดูประชาชนด้วยเหรอคะ
อ่า
ไม่ได้เอามา
เอาวันหลังวันหลังวันหลังจ้า
วันหลัง แต่ว่าหนูไม่ใช่โจรค่ะ
มากินน้ำชาไม่เป็นไร
โอ๊ยอ๋อ ไม่ต้องวิ่งก็ได้ มากินน้ำชาอย่างเดียวก็ได้เหรอคะ
ได้นี่เห็นว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขากินกันเนี่ย
โอ้ มีน้ำชาให้กินชิมวันนี้เลยได้ไหมคะ
ใช่ได้
คิดว่าจะ สมัครก็สมัคร ค่าสมัครก็ห้าพัน
อ๋อ อู้อู้ เหรอคะ
ห้าพันมันต้องมีกินโต๊ะมีงาน
ดูนี่น้ำชาก่อนนะฮะเนี่ย
อ๋
เลี้ยง
Member
อ
หลายอย่างหลาย
มี
อ๋อห้าพันอ๋อ
อย่างฟรี
หนูเข้าใจแล้วห้าพันก็คือเหมือนประมาณว่าเราไปกินข้าวด้วยกัน
ฟรี
ไปมีสังคมด้วยกัน
ใช่
คือไม่ต้องเป็น member ก็ได
ไม่
้
มากินนะ
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มาคุยคุยแจมแจมกินน้ำชาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
มีทุกวันมาเปลี่ยนสันสรรกันมาบ่อยๆมากินอย่างเนี้ยไม่ต้องเข้ากลุ่มหรอกว่างก็มาไม่ว่างไม่มาไม่เป็นไร
เออไม่มีปัญหา
หนูเข้าใจแล้วเหมือนที่คุณแม่หนูอยู่ในชมรมโยคะอะไรอย่างนี้เนาะที่เขา
อ๋อถูกถูก
ที่เขาจะต้องเหมือนแบบมีรายปีแต่ว่าเขาจะดูแลกันทั้งปี
เท่าทั้งหลายนี่เขาชอบจัดแต่ทัวร์เที่ยว
โอ้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ
ทั่วไปเมืองไทยต่างประเทศ
จริงเหรอคะ
ไปตลอดได้กันบางทีบางทีสองเดือนครั้งหนึ่งเดือนครั้งหนึ่ง
สิ้น สิ้นสิ้นเดือนนี้เขาจะไปเอ่อตัวเถา
ตัวเต๋า
โอ้ อุ้ยหนูไปเหมือนกันค่ะ
รุ่นนี้มีแต่เจ็ดสิบกว่าขึ้นอย่างนั้น
ที่นี่ เจ็ดสิบขึ้นแล้ว นี่ผมซอยตีนะในนี้
ซอยตีแปลว่า
คนเล็ก
คนเล็กคนเล็ก
อ้าวถ้างี้หนูเข้ามาหนูก็เป็นซอยตีสิคะ
ซอยหมวย
ซอยหมวย
หมวยเล็กหมวยเล็ก
หมวยเล็กโอเคเออพี่ๆคะหนูจะแนะนำตัวว่าหนูคือซอยหมวยของที่นี่นะคะพี่ๆข้างข้างในเขาบอกมาเขาบอกว่ามีซอยตีแต่ว่าตอนนี้หนูกลายเป็นซอยหมวยแล้วค่ะ
ตีใครว่าซอยตี
เป็นตัวหมวยดีกว่า
ยังโง่ป่ะ
แปลว่าอะไรคะ
เป็นตัวหมวยเหอะ
ตัวหมวยคือพี่คนโตเหรอคะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวหมวย พี่ตัวใหญ่
เดี๋ยว ชอบจังเลยอ่ะเวลาที่แบบว่าคนมีอายุเขารวมตัวกันนะเนาะแล้วเขาก็แบบว่าดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าค่าสมาชิกอะไรเงี้ยไม่ไม่จำเป็นเลยเพราะว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์ของพี่ๆเขาก็คือเหมือนเวลาไปแบบสังสรรค์หรือเวลาไปกินข้าวหรืออะไรกันก็น่าจะต้องมีการแบบเอากองกลางส่วนนี้แหละมาจ่ายแล้วพี่ๆเขาก็มีแบบไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยดีอะมันเหมือนแบบมีสังคมอะเนาะอยากให้พ่อแม่ได้มามีสังคมน่ารักน่ารักแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งต่อจนถึงที่รถปิมสู้สู้ซอยหมวยสู้สู้หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนอยากออกมาวิ่งกำลังกายแบบสดชื่นสดชื่นนะคะ เพื่อนๆ เป็นไงคะโอ้
เช้าเช้านะ
ใช่นะ
มันมันได้
ใช่พี่สี่โลป่ะวันนี้พี่สี่โลป่ะฮะ หรือห้านะหนูจำไม่ได้
สองสองรอบ
อุ้ยสองรอบอุ้ยสองรอบแปดโล
แปดโลแปด
โลแปดโล
หมายถึงวิ่งเหรอคะ
น้ำหนักขึ้นมา
มาเดินแล้วมันรู้สึก fresh เนาะสมองโล่งไหม
นี่คือการ เติบโตของร่างกายที่เราจะไม่ใช่โดพามิน feed
ฮะ
เดี๋ยวขึ้นชื่อให้
แต่ว่าตอนนี้สารหนูหลั่งเลยอะ อาลาดีนอะไรนะอาลาลาดีน
อาลาดิน อาลาดินละเฮฮันเล
ที่เราทำอยู่เนี่ยเรียกเซราเซโรโทนินเซโรโทนินคือความสุขที่ทำได้ยากที่สุดแต่ว่า เป็นฐานสำคัญของความสุข เซโรโทนินเนี่ยคือความสุขที่ได้จากการตื่นมากินอาหารคลีน วิ่ง ร่างกายจะหลั่งสารที่เป็นสารในความสุขที่เสถียรที่สุด เป็นพีระมิดใช่ไหมเซโรโทนินอยู่ล่างสุด โดพามีนอยู่บนสุด บนสุดเนี่ยเวลายิ่งทำมากจะยิ่งเสพติดเหมือนเวลาเราทำ
อืม อ๋อ
YouTube เราจะอยากให้แบบยอดวิวมันเพิ่มขึ้น
อา อา
แต่เซโรโทนินเนี่ยจะทำให้เราแบบเสถียรอยู่กับตัวเอง
เป็นฐานที่แข็งแรง
ไอตัวตรงกลางอ่ะคือสิ่งที่น้องขาด
อุ๊ย อะไรอะ
นั่นคือออกซิโตซิน
คืออะไรอะ
ออกซิโตซินคือสารแห่งความผูกพัน จะได้จากการกอด
อุ๊ย
การหอมความผูกพัน
อะไรโมคาตีนอะไรนะ
คนโสดก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ไปโอวัลตินกันดีกว่า
ไปแล้วค่ะยื้อไปก็ไม่มีแฟนค่ะ
คนน้อยอ่ะ เออจริง
ไปเร็ว
แก ฉันขาดสารแห่งการกอด
นั่นชื่อว่า
โดรายากิอะไรนะ
ไปหา
ทุกคนคะ ขอ recap ปิดจบด้วยการที่ตอนนี้เลขาขาดฮอร์โมนหรือสารที่ชื่อว่าออกซิโตซินนะคะ ซึ่งได้มาจากการกอดหรือการ skinship นะคะ
นี่ไม่ใช่ปิดจบนะคะคุณขายของ
<laughs> เอาล่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวสารนี้มันคงจะมาเองในวันใดวันหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไปหาสารโดรายากิกับโอวัลตินก่อน มื้อแรกของวันนี้เลือกเป็นเป็ดย่างสับ ที่เลือกเป็นเป็ดย่างสับอะเพราะว่ารู้สึกว่าโอเคมันเป็นแหล่งโปรตีน แล้วก็มื้อเช้านี้ไม่เลือกคาร์โบไฮเดรตเลย ไม่กินข้าว แล้วก็ไม่กินที่เป็นเอ่อตัวเส้น เพราะรู้สึกว่ามื้อเช้าอะเติมโปรตีนให้เยอะๆ หนูกินส่วนไหนได้บ้างคะ
กินได้หมดพี่ฟานบอกว่าไม่อ้วน
ชื่อโคตรเท่เลย Calorie Burn Burn
คือจริงๆแล้วอะค่ะ มันเป็นรายการที่เมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว พี่ป๊อปเขาต้องเป็น host รายการเพื่อลดน้ำหนักค่ะ
แล้วผมก็ทุบมันทิ้งไปหลายรอบแล้ว
แคลอรี่กินกินดิเขานะ รายการพาไปกิน
อย่างอย่างนั้นสบายเลย
พี่ฟานมีเทคนิคในการที่จะหนูจะลดน้ำหนักไหมคะ
เอ้ย คุณเคยดูช่องเขาเปล่าเขามีทำลดน้ำหนักนะ
ตอนนี้ไม่ได้ลดไง อย่าคิดว่าการแบบทำงานบ้านเป็นการออกกำลังกาย อย่าคิดว่าการเดินเดินกลับจากที่ทำงานมาอะไรอย่างเงี้ย คิดว่านั่นคือเราควรทำอยู่แล้ว เราไม่ดีแล้วก็วินัยในการในการเลือกที่จะจะทำอ่ะมันไม่ใช่ว่าวันนี้เราอยากผอมเราก็เลยไปหาเรื่องไปปั่นจักรยานสักยี่สิบนาทีแล้วก็เบื่อแล้ว
อ๋อ อ่า
เช่นที่คุณทำวันนี้แหละ เช่นที่คุณทำวันนี้แหละ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะลดลงมาแป๊บเดียวแล้วอย่างที่ผมบอกช่วงแรกที่มันลดไปส่วนมากจะเป็นกล้ามเนื้อเป็นน้ำเป็นอะไรหายไปแต่ไขมันอ่ะมันยังใช้เวลาอยู่กินดีขึ้นแต่ไม่ต้องแบบลดอดอาหารอดอาหารมากก็ไม่ดีต้องกินดีขึ้นอ่ะ
อ่า
แล้วก็กินให้แคลอรี่มันน้อยกับที่เราเผาผลาญต่อวันนั้นนะแค่น้อยลง สองถึงสามร้อย แคลมันจะเป็นการลดน้ำหนักที่สม่ำเสมอแล้วลดไปเรื่อยแล้วก็เก็บกล้ามเนื้อไว้เพราะว่าถ้าเราอดอาหารหนักกล้ามเนื้อที่มันหายไปอ่ะมันจะทำให้การเผาผลาญร่างกายเราด้อยลงด้วย
โอ้
นี่เขาไปลดแบบกินไข่ต้มกับกินกาแฟวันละแก้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ลดเลย
ร่างกายเราฉลาดมันรู้ว่าเฮ้ยอาหารไม่หายากว่ะเก็บไว้ดีกว่ามันไม่ต้องการให้เราสวยหรือหล่อนะมันต้องการให้เราอะ
รอด
รอด
แต่ว่าตั้งแต่หนูทำ ไอ เอฟ มาค่ะประมาณหนึ่งเดือนหนูลดไปแล้วห้าโล
ใช่
แล้วห้าโลเนี่ยพอหนูไปกินตีน้อยเมื่อวานหนูขึ้นมาสามโล
อันนั้นอันนั้นอันนั้นยังไม่ได้ขี้
อ๋อ พี่ฟานขี้แล้ว โอเค
วันเดียวกินยังไงมันไม่ทำให้เราอ้วนขึ้นได้
โอเค
มันน้อย
หนูสบายใจแล้ว
กินตีน้อยห้าวันติดเนี่ยใช่
อ๋อสองวันติดเลยค่ะ
สมมติวันนี้เราเปิดแตกไปทีนึงไม่เป็นไร
สอง
cheat day
cheat day โอเค
cheat day ดีนะ cheat day มันไม่ใช่แค่ให้เราอยู่ได้แบบกินแบบพอทนได้นะ cheat day มันช่วยด้วยอดอาหารมาห้าหกวันอ่ะไอ้วัน cheat day มันทำให้ร่างกายเรารู้ว่าเราไม่ได้อดอาหาร
อ่าอ่า
ไขมันออกมาเผาผลาญได้
อืม
แกว่า happy ไหมถ้าเกิดเราจะมีแบบว่าหกโมงถึงทุ่มของออฟฟิศทุกวันเต้นแอโรบิก
ไม่
อุ้ยอุ้ยแกคนเยอะ
คนเยอะมาก
ไม่เขินอ่ะเออเออเออพี่ พี่พร้อมยัง
ลองขึ้นไปเร็ว
ช้าหน่อยค่ะช้าช้าหน่อยค่ะ คุณครูช้าหน่อยค่ะ
อ้าวบิด
One hour later.
ไปก่อนนะ เดี๋ยวมาอีกค่ะเดี๋ยวมาอีก เอางี้นะแค่นี้เหงื่อแตกนะคะเหงื่อจอกๆนะคะ
จริงนะคะ
เหงื่อ
ตอนนี้เขารู้ได้ว่าเรากลับก่อนอ่ะ
พี่เราก็ต้องจริงใจกับคนดูว่าวันนี้แค่นี้ก่อนเราไม่ไหวจริงๆจะเป็นลมอ้าวเป็นลมไม่ดูเลยนะ
เราเปิดทีวีอยู่ออฟฟิศแล้วเต้นกันก็ได้
ไม่มันเอา feel ไงแกนึกออกไหม
คุณครูคือ Tour de France เต้นแบบ Tour de France อ่ะคุณครูอ่ะ
ครูเต้นเก่งเกินอ่ะครูไปเต้นมาจากไหน
แล้วใครจะนับ step ครูได้
แต่ว่าวันนี้ happy นะพี่มันได้ interact กับคนอ่ะว่าไหม
นี่นี่คือความสุขแบบที่พี่บอกไง
ใช่
นั่นคือชื่อว่า
โอวัลติน
ความสุขอะไรนะ
ความสุขแบบโอวัลติน
แกแต่ว่าเอาจริงๆนะถ้าเราสมมติว่าเราอ่ะเปิดอยู่บ้านอ่ะมันก็อีก feel นึง
ใช่พี่ปี
แต่ถ้าเกิดเรามาที่เนี่ยมันอีก feel นึงเลยนึกออกไหม
อะไรพี่ไหน
เป็นไงบ้าง
เกวี่โอเคไหม
I'm okay I'm fine คินชานาคินชานาเต็งเน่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 ง
แกจะเป็นลมเหรอ คือเราอะออกกำลังกาย จะอ้วก <laughs> ทำได้ดีนะครึ่งชั่วโมงวันแรกเออถือว่าแบบได้ร่วมออกกำลังกายด้วยกันเอาจริงๆตอนนี้ก็คือไม่มีสมาธิที่จะพูดอะไรแล้วเพราะว่าเหม่อละสมองออกซิเจนน้อยละโอเคทุกคนวันนี้จบแค่นี้กันนะคะทุกคนจะมากันใหม่อีกไหม
สุดๆมาแน่นอน
มาอีกไหม
เปลี่ยนไปศาสตร์อื่นได้ไหมคะ
ไม่เอาแอโรบิกไม่เอาแอโรบิก
พี่อุ๋ยบอกกล้องก่อนมาอีกไหม
มาอีก
เดือนมีนามาอีกไหม
มาอีก
เดือนเมษา
พูดแล้วนะคะพูดแล้วนะคะ
เดือนเมษามาอีกไหม
มา
<laughs> บ๊ายบายทุกคน